สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะใช้เวลาสั้นๆนะครับ ตอบคำถามนะครับ เกี่ยวกับการผสมเฉดสีที่ทำงาน สีดำนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่ทำเงานะครับ ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นสีดำไดนามิกนะครับ ฝาน้ำเงินนะครับ เทสีก็เทให้ห่างจากฝานะครับผม ฝาที่หนึ่งนะครับ นี่ฝาที่สองนะ เทไปอยู่ประมาณสองส่วนสี่ครับ แล้วก็หนึ่งส่วนสี่ครับ แล้วก็เต็มฝาครับ แล้วก็ สองส่วนสี่ครับ แล้วก็หนึ่งส่วนสี่ครับ <coughs> ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น สีขาวนะครับ สีขาวก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ที่หยิบมาให้ดูนี้ก็จะเป็นในตัวของ Triple White ตัวนี้นะครับ ที ดับเบิลยู ดี นะครับของ Dynamic ฝาที่หนึ่งสีจริง สองส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ แล้วก็เต็มฝานะครับ สีจริงนะ แล้วก็สองส่วนสี่นะครับ หนึ่งส่วนสี่ ในส่วนของหนึ่งส่วนสี่นี้นะครับ หยดลงไปเลยครับ ให้เหลืออยู่ประมาณ ครึ่งส่วนสำหรับใส่น้ำนะครับผม ฝานี้ก็เช่นเดียวกัน อ่า อันนี้ในเคสคำถาม ที่ถามมาว่าการผสมสีขาวทำเป็นสีเทานะครับทำยังไง นะครับ น้ำยามิกนะครับ หรือจะเป็นน้ำเกลือ หรือจะเป็นน้ำเปล่าสะอาด น้ำดื่มสะอาด น้ำแร่นะ จากเปิดขวดออกมาอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ผสมได้ครับผม ครึ่งส่วนที่เหลือไว้นะครับ เติมลงไปนะ เพื่อให้การ คนสีนะครับ ให้ความหนืดของสีมันจางลงนะครับ แล้วก็ ทำงานได้ง่าย ในส่วนนี้ก็ไว้ทำเงาน้ำนะครับ สีดำผสมน้ำ อ่า ประมาณนี้นะ โอเค อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นน้ำยามิกนะครับ น้ำยามิกเงาใช้ได้ ใช้ได้ น้ำยา น้ำเกลือได้ แล้วก็น้ำดื่มสะอาดได้นะครับ ใช้ได้นะ น้ำดื่มก็เป็นพวกน้ำที่เปิดขวดนะครับ โอเค แล้วเราคนสีกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้คือหกฝานะครับ จริงๆแล้วผมก็จะมีในส่วนของฝาที่เจ็ดนะครับ เพื่อเป็นไกด์ไลน์งานนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็เจ็ดฝาแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ มันจะเจ็ดประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาคนฝานี้ก่อน เดี๋ยวคนให้เข้ากันนะครับ ก็จะได้โทนเทานะครับผม นี่คือสีเทา ถัดขึ้นมาครับผม ตัวนี้จะเป็นสีสีเทาที่มีความเข้มข้นมากกว่าฝาเมื่อสักครู่นี้นะ ใครชอบเฉดไหนเนี่ย สามารถเพิ่มหนักเบาได้นะครับ ตามความเข้าใจของตัวเอง ลองผสมดูบ่อยๆนะครับ แล้วท่านจะรู้ว่า ใส่เท่านี้มันจะได้ในโทนนี้ ใส่เท่านี้ได้โทนนี้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าปริมาณสัดส่วนที่เป๊ะๆนะครับ ต้องวัดสลิงหยดกันอะไรขนาดนั้น ถ้าเราไม่ต้องทำถึงขนาดนั้น เราก็ใช้วิธีการแบบนี้ได้นะครับผม แต่ใครต้องการแบบนั้น ต้องการเป๊ะๆแบบนั้นเลย ถามว่าเป็นเรื่องดีไหมดีครับ ก็สามารถทำได้ครับ หรือสามารถทำแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับ อยู่ที่ความเชี่ยวชาญของแต่ละท่านนะ อ่ะ อันนี้เราได้โทนเทาละ ส่วนอันนี้เป็น สีดำผสมน้ำยามิกนะครับ ก็คนให้สีกับน้ำยาเข้ากัน ถัดมาครับ สิ่งที่ท่านควรมีคือตัวคนสีนะครับผม จะช่วยให้ท่านสามารถ นำสีกับน้ำยาหรือโทนสีดำกับสีเทาเนี่ยให้มันเข้ากันนะครับ ได้ดีนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราไว้ guideline อย่าง guideline เนี่ยเราก็ ประมาณนี้ครับผม guideline งานไว้ลากเงาอ่อนๆอะไรทำทำนองนั้นนะครับ หรือถ้ามันยังไม่พอเราก็ไปเอาสีดำมาอีกก็ได้ครับผม ประมาณนี้แค่นี้พอแล้วครับผม นี่คือ guideline งาน คำว่า guideline งานก็ประมาณว่าเราเอามาแตะแตะ ล่างเส้นบางๆก่อนนะครับนำทางไปก่อนอ่า ทำความสะอาด แล้วก็เก็บไว้ นี้ในส่วนของ ตระกูลสี งานเทาดำนะครับ หรือว่างาน blackwork นะครับ ก็จะใช้ในโทนนี้ทำงานนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งคำถามมานะครับ วันนี้ผมมาทำคลิปให้แล้วนะ ก็ขอให้ทำงานให้สนุกครับผม ครับผม